พวกผมนะฮะโตตัวทอยนะครับ คลิปนี้ส่งมอบงานนะฮะ อี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ให้กับคุณพี่อ่าปีชาวุฒินะฮะของรุ่นอ่าวอลโว่นะ อี ซี หนึ่งหกศูนย์ อี นะฮะสำหรับตัวนี้ครับก็อัพเอลนะฮะอัพเอลเนี่ยจะไม่คอนนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันอาการสายจะมีนิดนึงปกติอยู่แล้วนะครับ ของฟันเฟืองนะครับอัพเอลก็คือตัวนี้จะไม่คอนนะครับอ่ะนี่นะฮะนี่คือตัว Volvo อี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ มาคู่กับรีโมทตัวนี้นะครับ วิธีการเล่นนะฮะเปิดสวิตช์นะฮะกดคู่กันแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะฮะก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่นะครับ ของประตูฝั่งนี้นะครับ ปิดเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เมื่อปิดเปิดสวิตช์ตรงนี้เสร็จนะฮะก็สามารถที่จะเล่นได้เลยอ่านะเปิดสวิตช์แล้วก็เล่นลักษณะนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะปิดเปิดไฟนะครับ ปิดเปิดไฟ นี่ก็คือหมุนเอวนะฮะแล้วก็การตักของเขานะฮะมีบุ้งกีตัวนี้เป็นตัว number ยี่สิบแปดนะฮะของของพี่คนนี้นะครับอ่าซื้อสินค้าจากร้านตัวทอยนะฮะรับประกันต่ออายุการใช้งานนะฮะเสียส่งซ่อมฟรีค่าแรงนะครับคิดค่าอะไรตามจริงนะครับผม ตัวนี้ถ้าเล่นเบื่อแล้วนะ สามารถส่งมาอัพเป็นระบบไฮได้นะครับนะครับประตูก็สามารถเปิดได้นะฮะตัวนี้ครับประตูเปิดได้เนาะนะครับพับสุดแล้วนะฮะก็อยู่ประมาณนี้นะครับของเขานี่นะสวยงามมาพร้อมกับกล่องนะฮะอ่าเป็นพลาสติกโฟมอย่างดีนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่นะฮะอัปเกรดแล้วนะไปเล่นนะครับ ไม่ยากนะฮะยืดสุดตักสุดประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแพ็คส่งวันนี้นะครับยี่สิบสามตุลาคมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ